คู่รักดาราเปิดตัวยังไม่ทันไร หวานใสเวอร์วังลงไอจี จะว่าไปความรักของเราซุปตานี้ บทจะเปิดเผยก็เปิดกันแบบโต๊ะกระจายแต่บทจะปิดเป็นความลับนี้ง้างปากเท่าไหร่ก็ไม่พูดสักทีแถมเมื่อไหร่ที่เปิดให้รู้ว่ากำลังคบกันอยู่ดูใจกันอยู่เท่านั้นแหละโอ้ยหวานกันฝุดๆเราลองมาสำรวจกันดีกว่าค่ะว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างที่เพิ่งเปิดใจว่าคบหาดูใจกันหวานเวอร์วังผ่านใน IG กันบ้าง ออกสตาร์ทกันที่พระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิที่เพิ่งเปิดใจว่าคบหาดูใจกับนางเอกสาวข้ามวิกอย่างสาวเอสเธอร์เรียกว่าความหวานของทั้งคู่เปล่งปลั่งแยงตาคนโสดเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลังจากทั้งคู่ประกาศว่ากำลังคบหากันเมื่อหนุ่มเคนไปยุโรปก็แท็กชื่อหาเอสเธอร์อยู่ตลอดแต่เมื่อเคนกลับมาจากทริปยุโรปเท่านั้นแหละสาวเอสเธอร์ก็ไม่รอช้าลงรูปคู่ใน IG แบบควงกันให้หายคิดถึงแถมยังลงเนื้อเพลงแฟนตาซีซึ่งถือได้ว่าเป็นรูปคู่รูปแรกของทั้งคู่ด้วยค่ะความหวานของคู่นี้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้เพราะว่าหลังจากที่แม่ของสาวเอสเธอร์ไฟเขียวทำให้เกิดภาพหวานจากทริปกระชับรักที่เกาหลีซึ่งทริปนี้หนุ่มเคนก็ได้ควงสาวเอสเธอร์ไปสวีทหวานกันทำให้มีภาพน่ารักมุ้งมิ้งให้แฟนๆได้ฟินกันเพียบแถมทั้งคู่ก็ยังมีการแฮชแท็กมุ้งมิ้งแฮชแท็ก KNS Once Upon a Time แหมหวานจริงอะไรจริง นี่ก็หวานไม่เกรงใจคนโสดเช่นกันสำหรับคู่ของหนุ่มก๊อฟพิชยะกับนางเอกสาวขวัญอุสามณีหลังจากที่เปิดตัวเป็นทางการเมื่อครั้งหนุ่มก๊อฟไปเซอร์ไพรส์ขวัญในรายการของวูดดี้ซึ่งการกลับมาคบกันใหม่ในครั้งนี้ในวัยที่โตขึ้นทำให้ความรักครั้งนี้ดูหวานหนักมากเพราะไม่ว่าทั้งคู่เจอกันเมื่อไหร่เป็นต้องมีภาพหวานให้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมตลอดเวลาเช่นกันแม้ว่าความรักครั้งนี้จะเจออุปสรรคบ้างหลังจากที่มีข่าวเมาส์ตลอดว่าแม่แอลปราณีแม่ของขวัญไม่ปลื้มก็ตาม ใช่ว่าข่าวคราวต่างๆจะออกมาเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถหยุดความหวานของคู่นี้ได้จริงๆเพราะว่าล่าสุดทั้งคู่ก็ได้โชว์ภาพหวานให้เห็นกันสดๆร้อนๆเมื่อหนุ่มกอล์ฟต้องเดินทางไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นสาวขวัญก็ไปส่งถึงสนามบินแถมยังมีของแทนใจมอบให้กับหนุ่มกอล์ฟนั่นก็คือผ้าพันคอที่ถักเองกับมือแหมหวานขนาดเนี้ยหนุ่มกอล์ฟไปทำงานไกลมีหวังสาวขวัญคิดถึงแย่เลยเนอะ มาที่คู่นี้กันบ้างสำหรับความหวานของแพทณปภากับหนุ่มนักซิ่งเบนซ์เรซซิ่งที่ก่อนหน้านี้สาวแพทก็ยังอ้ำอึ้งถึงความสัมพันธ์เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงที่แฟนๆกำลังฟินกำลังจิ้นของสาวแพทและโตโน่แต่สุดท้ายแล้วแฟนๆก็ได้แค่จิ้นกันเท่านั้นแหละเพราะว่าชีวิตจริงของสาวแพทยอมรับแล้วค่ะว่าคบหาดูใจกับหนุ่มเบนซ์แถมหลังจากยอมเปิดใจสาวแพทก็เริ่มมีรูปคู่น่ารักน่ารักลงให้เห็นในไอจีของเธอบ่อยครั้งงานนี้เห็นทีจะมีลุ้นจริงเพราะว่าล่าสุดแพทเองก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าหนุ่มเบนซ์ขอแต่งงานแล้วแต่เธอยังไม่พร้อมแต่มีการแลกแหวนแทนใจกันด้วยหลังจากที่ฝ่ายชายได้ให้เป็นของขวัญวันเกิดและยืนยันด้วยว่าไม่ใช่แค่การมั่นหมายอย่างแน่นอนแถมยังบอกด้วยว่าอยากจะมีลูกปีหน้าอีกด้วยว้าวเป็นเรื่องที่จริงจังมาก ต่อกันที่คู่นี้ที่ทำเอามึนงงกันเป็นแถวสำหรับนางเอกสาววาวากับหนุ่มอินดี้อินทัชที่มีภาพหวานให้เห็นกันอยู่ตลอดเวลาแต่คำให้สัมภาษณ์ของทั้งคู่ดูจะขัดแย้งกับภาพที่ออกมาอย่างชัดเจนเพราะว่าก่อนหน้านี้สาววาวาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าหนุ่มอินดี้เป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้นล่าสุดหนุ่มอินดี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับสาววาวาว่าความสัมพันธ์กับวาวาก็คุยกันแต่ว่ายังไม่ได้การันตีว่าผมจะจีบเขาเป็นแฟนเราเล่นละครด้วยกันเจอกันบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งเจอกัน 5-6 วันที่เห็นชอบลงรูปหวานเพราะว่าผมกับวาจะเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเวลาเบื่อๆจะไม่นั่งฟังเพลงหรือว่าหลับจะเรียกเขามาถ่ายรูปอัดคลิปก็อาจจะมีรูปจับมืออะไรแบบนี้จีบเนียนๆไหมหรอคือผมไม่ได้บอกตัวเองว่าจีบนะและผมก็ไม่ได้บอกวาว่าจีบนะคือเราก็คุยกันไปเรื่อยๆงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ปิดท้ายกันที่คู่รักคู่ใหม่น้ำฝนพัชรินกับดีเจอาร์มพิพัฒน์ที่ก่อนหน้านี้ความมาแตกก็ตอนที่หนุ่มอาร์มได้ควงกับสาวน้ำฝนไปไหว้พระกันที่พม่าพร้อมกับเพื่อนๆแถมยังเจอข่าวพ่วงท้ายด้วยว่าน้ำฝนเป็นมือที่3เพราะว่าหนุ่มอาร์มก็ต้องหย่ากับภรรยางานนี้หนุ่มอาร์มก็เลยออกมาชี้แจงถึงข้อเท็จจริงนี้ว่าสาวน้ำฝนไม่ได้เป็นมือที่3แย่งใครเพราะว่าอาร์มเองก็ยังไม่ได้แต่งงานยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมี plan ว่าจะแต่งงานแต่ก็ต้องเลื่อนออกไปหลังจากที่เคลียร์ข่าวทุกอย่างจบทั้งน้ำฝนและก็หนุ่มอาร์มก็มีภาพหวานๆน่ารักมุ้งมิ้งให้แฟนๆได้เห็นตลอดใน IG ค่ะ